สวัสดีค่ะ Entertainment Now มาแล้วค่ะ วันศุกร์แบบนี้นะคะอยู่กับ FANVERSE ค่ะ วันนี้นะคะเราพามาบุกงาน ENHYPEN World Tour Manifesto in Bangkok ค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่หนุ่มๆเนี่ยมา World Tour ที่ไทย หลังจากที่มีการประกาศออกมานะคะ ชาว ENGENE แฟนๆ ชาวไทยเนี่ยก็กดบัตรกันอย่างรวดเร็ว ต้องบอกว่าโซเอาไวมากหมดเกลี้ยงทั้ง สอง วันเลยนะคะ เชื่อว่าแฟนๆ ENGENE เนี่ยรอคอยกันมาอย่างยาวนานมาก ไม่รอช้าเดี๋ยวตามเบลไปพูดคุยกับพวกเขากันเลยค่ะ ยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นมาก
แต่งตัวสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเมนใครคะ
เป็นเมนน้องซอนอูค่ะ น้องน่ารักค่ะ มีความแบบน่ารักแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูชอบน่ารัก ก็ฝากติดตามวง ENHYPEN กันเยอะๆนะคะ น้องปังกันมากจริง ๆ ค่ะ น้องซอนอูแม่มาหาแล้วนะ
แม่มาหาแล้วนะ
เป็นเมนเจค่ะ
เจคค่ะ
ครั้งแรกที่ได้ดูรายการนะคะ เขาเตะตามากเลยค่ะแบบชอบในความพยายามของเขา
เขายิ้มน่ารักนิสัยดีค่ะ ก็เลยชอบ
I love you so much. Please come back to Thailand as much as you can ค่ะ
I love you กลับมาไทยแลนด์บ่อยๆนะคะ
สวัสดีค่ะ สาวๆ ตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ แบบว่าเป็นครั้งแรกเลย
โอ้เป็นครั้งแรกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ENHYPEN ก็คือครั้งแรกค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งมาที่กรุงเทพค่ะ
ก็ซาวานาซาลังเง
ซองวานาออมบาราสาราเง
สู้ๆนะคะ
ซอนอูพี่รักหนูที่สุดในโลกเลยนะ ดีใจมากว่าที่ได้เจอกันค่ะ
สาวๆ เราแต่งตัวเหมือนนัดกันมาเลย สีฟ้าน่ารัก เป็นยังไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมรู้สึกยังไงบ้าง
มากค่ะ ที่สุดค่ะพี่นอนไม่หลับเลย
แต่วันนี้นอนไม่หลับ
เลยค่ะ
แล้วเป็นเมนใครกันบ้างคะ
เมนน้องจ่องค่ะ น้องจองวอน สุดน่ารักริกิริกิใช่ค่ะ เท่แพรวพราวค่ะ มาติดตามกันเลย เท่แพรวพราวเต้นเก่งที่สุด the best ค่ะ
เมนซองฮุนค่ะ
เมนฮีซึงค่ะ
ดึงดูดมีเสน่ห์ค่ะ
ความสามารถเขาเยอะค่ะ คือทั้งร้องทั้งเต้นเขาก็แรปได้ด้วยค่ะ
ค่ะเมนน้องเจงนะคะที่ร้อง It's like a Polaroid love
เอาอีกได้ไหม
It's like a Polaroid love
leader จองวอนค่ะ <laughs> เมน leader ค่ะ จองวอนนะคะ เป็นพี่เจตนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงเวลาเข้างานแล้วค่ะ ชาว ENGENE เนี่ยก็มาต่อแถวรอเข้างานกันเต็มไปหมดเลยนะคะ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามเบลไปดูข้างในกันเลยค่ะ
รักมากค่ะ อยากได้เป็นแฟนค่ะ
อยากให้เขาแบบเป็นคนอย่างนี้ต่อๆไปเป็นคนที่น่ารักกับทุกคนทำตามความฝันของตัวเองให้ได้เยอะคอย support อยู่ข้างหลังเขาตลอดไปอย่างเงี้ย
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถค่ะ ให้หมดเลยค่ะ
ก็ให้พี่ฮีซึงทำให้เต็มที่แล้วกันครับก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ครับ
ก็ดูแลสุขภาพเยอะๆนะคะแล้วก็ดีใจที่มาประเทศไทยมาบ่อยๆกัน
คือเหมือนว่าทุกๆคนแบบพยายามมากๆอะค่ะมาตั้งแต่รายการแล้วแล้วแบบเขาพูดเสมอว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ทำให้แฟนคลับเสียใจที่แฟนคลับได้เป็นแฟนคลับเขาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าดีแล้วที่เป็นแบบนี้แบบบางทีไม่ต้องแบบพยายามอะไรมากขนาดนั้นเราเรารักที่เขาเป็นเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าหนุ่มๆ ENHYPEN เนี่ยทั้งหล่อน่ารักแล้วก็ความสามารถเนี่ยครบจริง ๆ ค่ะ แฟนคลับเนี่ยกรี๊ดดังลั่นทั่วฮอลล์กันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตาม FANVERSE ทุกวันศุกร์วันนี้ Entertainment Now ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ